แค่สิบวิเท่านั้น แล้วคุณจะตกหลุมรักเคราตินขวดนี้ หลังจากที่เราสระผมไว้ข้ามคืนนะคะ ถ้าเราเป็นคนผมดัดข้ามคืนขึ้นมาผมเราจะแห้งฟูแบบนี้ละค่ะ ถ้าเราไม่อยากจะสระผมทุกวัน
ค่ะ
วันนี้เรามาใช้เคราติน Leave-In Spray ขวดนี้ช่วยกันนะคะ เพื่อเป็นการประหยัดสเปรย์นะคะ ให้เราใช้น้ำพรมผมให้หมาดๆทั่วก่อนนะคะ แล้วก็ใช้หวีเขากวางหวีให้ทั่วค่ะ แล้วเราก็จะมาใช้เคราติน Leave-In Spray เขย่าให้เนื้อเคราตินและน้ำมันเข้ากันดีก่อนนะคะ เพราะเขาจะแยกชั้นกันอยู่ จากนั้นเราจะแบ่งผมเป็นช่อแล้วสเปรย์ทีละช่อ
ค่ะ
หรือเราจะสเปรย์ทั่วศีรษะเลยก็ได้นะคะ สเปรย์ให้ชุ่มค่ะ เน้นที่กลางศีรษะจนถึงปลายผมนะคะ แล้วขยำขยำแบบนี้เลยค่ะ จนทั่วศีรษะนะคะ ใครจะชอบแบ่งทีละช่อนะคะ แล้วก็สเปรย์ทีละช่อ แล้วก็จับขยำขยำแบบนี้ไปจนทั่วศีรษะค่ะ ใครเป็นคนผมน้อยนะคะ จึงใช้เวลาไม่นาน เมื่อขยำจนทั่วก็จะเห็นว่าลอนผมของเราเด้งแบบนี้ละค่ะ แล้วเดี๋ยวมาดูตอนผมแห้งอีกทีนะคะ
ค่ะ
และนี่คือผมที่แห้งดีแล้ว จะเห็นว่าเขาจับลอนสวย ไม่ชี้ฟูแล้วเคราติน
ค่ะ
Leave-In Oil Spray ตัวนี้แปะตะกร้าไว้ให้แล้วนะคะ สำหรับผมดัดหยิกหรือว่าผมหยักศกก็ใช้ได้ค่ะ